สวัสดีครับ อยู่กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวาครับ นี่เจอกันบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ที่ซุ้มครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ นี่จะพามาดูจ้างคุณครูมาสอนพิเศษ หมูแบรนด์นะครับ เอาสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
นี่จะจ้างคุณครูจากไหนมาสอนการบ้าน
ครูจากไหน
<laughs> ไปเอาคุณครูมาวะ
คุณครูมานี่วะ
มาสอนการบ้านหน่อยวะ
มันสามารถได้อะ คุณครู
เดี๋ยว
เด็กเออ
สวัสดีครับเด็กเออได้ไงก็คุณครูมาจากญี่ปุ่นนี่
ครูส่ง นี่จะมาสอนพิเศษ
ความพิเศษนะครับ
ใครจะสอนใครครับ คุณครูจะสอนนักเรียนเลยนักเรียนจะสอนคุณครูครับ
มีอะไรบ้าง อ๋อครับผมครับ
ครูเด็กเออ
ได้ครับผม ไม่ได้ครับ จ้างครับไปสอนจ้างสอน บูแบนเลยครับ ครับคุณครูมาจากญี่ปุ่นนะครับ ต้องแนะนำตัวครับ คุณครูชื่อคุณครูมองดูงัวนะครับ
คุณก็ได้ คุณก็ได้ ไอ้ตาก็หัก
มันมีอะไรบ้างนี่ ฮะ
ดูสไตล์การแต่งตัวครับ
ดูสิคุณครูต้องรู้
ครับ
ดูรองเท้าครับ
รองเท้า <laughs> ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับเราขี้เกียจซักรองเท้า นั่งดีนั่งดี
ดี เอาสอน
ไหนตัวไหนบ้าง เขาจะให้ยังไง
อ่านมาเออ
อ่าน
อ่านมาเนาะคุณครู
เออครูบอกว่าเนาะ
อ่านและระบายสีฟ้ารอบ
ค
แล้วก็ คำ ที่มีล้อเรือ
ำ
ควบและระบายสีเขียว รอบคำที่มี ล้อลิงเอา ระบาย สีตัวไหนที่เขามีล้อเรือนี่ให้ระบายสีฟ้าด้วย
ระบายสีฟ้าอย่าง
นั่นแหละที่มีลอลิงเนี่ยให้ระบายสีเขียวอ่ะ
เออถูกแล้ว
อาจจะไป
ดูครับ ดูที่
อ๋อภาษากลางได้ครับ ครับ
พลังให้หน่อย
ไม่ใช่ไม้ตีเลยดิ
เอา
อ่านด้วยอ่านด้วย รอเอ็น
รอเอ็น
รอเอเล นอเล่นเล่นไม่เอกเล่น
เล่น อันนี้
คอ
คออัว
มันใช่ไหมคอรออัวครัว
เอ้า โอ้คอรออวครัวบ่
ผิด
เอ้ายังไง
คอรออัว
ว่าจะสอนนั่ง
เออ นั่นนะเอาคุณครูนั่งนักเรียนจะสอน
เอา
<laughs> เอานักเรียนสอน
อ่าน
อ่านตัวไหนตัวนี้
อ่านละ
รอเอ็นเล่น
รอเอเล
รอเอเล
เลนอเล่น
รอนอเลน
เล่นเอกเล่น
เลนไม่เอกเล่น
เอ้ยใช่ไหม
ใช่ไหม
รอเอเล
ใช่แล้ว
รอเอเล
เลนอเล่น
เลนอเลน
เล่นไม่เอกเล่น
เลนไม่เอกเล่น
เออ
อ๋อ โอเค
เอ๊ะ
ตัวนี้ คออัวครัว
ใช่ไหน
จะไงล่ะ
คอวออัวครัว
เออ
คอวออวครัว
ผิด
อะไร
คอวออัวรอครัว
คอรออัว
คอรออัว
เออ
วอครัว
บ่มีบ่
แม่นบ่
<laughs> อันนี้มันสระอัวเนาะ
แม่นบ่
เออ
โอ้บ่ต้องมีว่าแหวนบ่
โอ้แม่นมันสระอัวเนาะ
แม่นบ่
เออ
อ๋อยังไงสีเอาไว้เอา
คอวอ
คอรอ
คอ
คอรอ
รออัวครัว
คอรออัวครัว
อืม
กระบอก
เดี๋ยวลองดูสิ
เออ
กออากะ
เออกออะกะบออกบอกกะบอก
กอรออะ
กอรอ
กอรออะ
กะ
บอบอบกบอก
บออกบอกบอก
เออ
นี่
อะไร
ตกลง
ทออุทุ รอเอียนอเรียน ไม่เอกเรียน
ไหนรู้อะไร ทออุทุ
เออทออุทุ
กินเหนียวก็ไอ้นี่ไม่รู้อ่ะมาคุณมาสอน
รอสระเอีย
รอสระเอียแปลว่าเรียน
รอเอีย เออเรียนอ
เรียน
เออนักเรียน
ทุเรียน
เรียน
นักเรียน
<laughs> คุณครูมาจากไหนอะคือให้เด็กเรียนสอน
คือเด็กเหรอ
แสดงว่ามาจากญี่ปุ่นเลยสะกด
ญี่ปุ่นบ่ค่อยสะกดภาษาไทยบ่ค่อยได้นะเขาให้มาสอนภาษาไทยมันก็บ่ค่อยได้
ตัวนี้อะไร
ต้องสอนภาษานะติด เอาเขียนวาดเข้าไป อ่านด้วยอ่านด้วย อ่านด้วยอ่านคุณครูฟังชัด
กระบอง
เอออะไรมีรอเรือผม
ๆเออ กออากาบออกบอกกะบอก
ไม่ใช่เลยกอรออากา
เออ
บอบอบกอบอก
อ๋อ
บอก
แล้วอ่านว่า
กระบอก
โอเคเอาวาดลงไป
นี่เราเรือควบกับสีฟ้า
อ๋อเราเรือควบนี่สีฟ้าหรือสี
เออถ้ารอลิงมันสีเขียว สีทำถูกแล้วเหรอสีคุณครูสอนไม่ถูกเนาะ ใช่ไหม
คุณครูพูดมั่ว
คุณครูไม่ค่อยถนัด
ขลังให้หน่อยขลังให้หน่อยปืนปืนปืน
เร็วๆเขียนดีๆเขียนดี
น้ำแจ็คเตือนขลัง
ดีๆเร็ว ตอนนี้กำลังลงมาสอนภาษาไทยนะครับพี่น้องครับต้องขอโทษขออภัยครับ
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่สะดวกนะครับ
ครูญี่ปุ่นสอนภาษาไทย
ครับผมเพราะว่าต้องมาสอนภาษานะครับ
ผู้ใดจ้างมา
ไอ้สอนนะครับผมจ้างมาสอนติว
โอ้ จ้างมาเรียนพิเศษ
ครับ
สอนพิเศษ
ดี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 
ข้างหลัง
มาติว
มาติวมาติว
จะเสร็จไหมนี่วันนี้
ข้างหลัง
มีกี่หน้าที่สี
สีมีกี่หน้า
หน้านี้อันเดียว
หน้าเดียวโบ
โอ้นี่หนึ่งสอง
อันนี้เขียนอันนี้เขียนแล้ว
เสร็จหมดแล้วบ่
พี่บาทพี่บาท
อ๋อตัวนี้แหละ เอาระบายสีให้เสร็จ
ยังมีอีก
เออระบายสีตัวนี้ก่อน
แกนหลัง
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวพี่ช่วยเองเอาสีนี้ด้วย
อันนี้ก็เรืออันนี้ก็เรือ อันนี้เรือ
เออเราเรือเออเราลิงเองก็ระบายเราลิงมา
เดี๋ยว
เออตะอะไรนะตะอะไร
เดี๋ยวพ่อเองเห็นดิ
ตะอะไรอ่านวะ
ไม่ต้องอ่าน
ตะลึง
ตออะตะ
ตะลิง
ตอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดนะ
ตอรอ
ตอรออีงอลิงไม่เอกลิงตะลิง
ตะลิง
ตะลิงปิง
ต้อง
สีไม่ค่อยติดสี
เอาเร็ว
สีฟ้า
รีบวาดเดี๋ยวคุณครูช่วย
ครูเต้
เฮ้ย
อ๋อ
เอ้าทำไมสีไม่ค่อยออกสีเอาเร็ว
สีอันนี้สีนี่สีราคาถือครับ
ถ้าสอนภาษาญี่ปุ่นนี่ได้บ่ครับ
ญี่ปุ่นได้ครับผมอาริฮาโตะ
อ๋ออาริกาโตะ
ครับ
คุณครูชื่ออะไรนะครับ
คุณครูชื่อมองดูงัว
อะไรกระโตะ
มองดูงัว
ครับ
อาริกาโตะ
ถ้าไม่มีงัวล่ะ
ไม่มีงัวก็มองดูช้างครับ เอาดีดีเร็วอันนี้เขียนนี้ด้วยเร็วเร็ว
ด้านนี้ล่ะ
เออตัวนี้ก็เขียนเลยก็วาดเลยเอาสีฟ้าใส่เร็วๆรีบๆทำเดี๋ยวคุณครูจะไม่ได้ค่าจ้างเลย
เออเด็กนักเรียนนี่ตั้งใจมากเลยนะ
กริ๊ง
ฮัลโหล
เขาเรียนเขาเรียน
ฮัลโหล How are you? I'm fine อะ
บ๊ายบาย
Thank you and you?
อ้าวอะไรเนี่ย
ยังครับต้องสอน
เออต้องสอนอีกเยอะ
ต้องสอนอีกเยอะ
โอ้แสดงว่าต้องอยู่นานนะ
ครับต้องอยู่นานครับ
อืมต้องอยู่นานและอยู่ทน
ครับ คือวิชาละ120,000ครับ
อ๋อ
ชั่วโมงละ120,000เอารีบๆรีบๆเอามานี่เดี๋ยวพี่ช่วยจริงเอาสีเขียวมาวาดเลย
ไหนสีเขียว
เขียวอยู่ไหนอะ
เร็วๆพ่อจะเห็น
ไหนน้องเขียว
เอาไปไว้ไหนเออเร็ว
เร็วๆพ่อเห็น เดี๋ยวเองก็อ่านให้ดังๆ แล้วก็ผ่าน เราก็ผ่านด้วยกัน โอเคไหม
เออใส่แมสด้วยดีๆ เอา
เร็ว
เร็วๆเดี๋ยวคนเห็น เร็วสิ
เร็ว
แล้วทำไมทำตอนนี้ไม่เสร็จแล้วนะ เร็ว
ข้างหลังวะ
มันต้องคันหลังแล้ว
เร็วๆถ้างั้นพี่ไม่ช่วยได้ปะเนี่ย ถ้างั้นไม่บอกเลย
ไหน
เออ นั่นแหละ
เออดี
สีเขียว ต้นหน่อยๆเจ้าเป็นจังซี่บ่ดิ
เป็นอย่างนี้ครับ
อืม
อยากมาแป๊บนึง
เออสะกดออกบ่
สะกดออกครับผมกอากามออามา
อ๋อ กามา
กามาตามารถไฟ
อืม
รถไฟวิ่งไปหาตา
เออ
ครับผม ได้ตำนั้น
ตาขึ้นรถไฟ
ตาขึ้นรถไฟ
มานีมานะ
ตัวนั้นบ่หัว <laughs> แต่เด็กที่เรียนแต่ตามารถไฟ
อืม
รถไฟมาหาตา
แม่นบ
ครับ
่
รถไฟสิไปทางไหนก็ตาม <laughs> รถไฟ <laughs> อยาก <laughs> จะไปอยากขึ้นตัว
ตอนอนุบาลได้เรียนบ่
จำบ่ได้ครับจำบ่ได้
เออขึ้นป.1 เลยบ่เจ้า
ครับขึ้นเลยครับ เพราะว่า คนอันหมู่มันไปเบิดแล้ว
อ๋อเจ้าตัวใหญ่กว่าหมู่บ่ตอนเด็กน้อย
ครูก็เลยให้ขึ้นเลย สงสารแม่นครับ ครับดื้อกว่าหมู่ครูก็เลยให้ไปนำหมู่
เอาตอนเด็กน้อยนี่ เจ้าใฝ่ฝันอยากเป็นหยัง
เคยฝันนะ
เออ
อยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจแล้วครับ
ตอนน้อยๆนะ
ครับ
เอ้าแล้วคือบ่ได้เป็น
อยากได้ไปปล้นทองของเขา
<laughs> ก็ดีแล้วที่บ่ได้เป็นแม่นบ่ ดีแล้วโอ้ ดีแล้วที่บ่ได้เป็นแต่ได้เป็นเด้อ
ครับ
บ่อยากสิเว้าเลย <laughs> ซุมื้อนี้บ่อยากสิเว้าเลย เออ เอาจังได๋คลิปนี้ก็ พอไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับ
ครับผม
ให้อาจารย์เขาสอนเด็กนักเรียนต่อครับ
เดี๋ยวไม่ใช่มาครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ให้นำครับ
ครับ
นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฮาย